So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิลาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร วันนี้มันหยุดเนาะแต่ว่าเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 กันจ้าตื่นเต้นไปอีก ตอนก่อนหน้านี้นะ ไม่ได้มีอาการอะไรเลยพอเขาบอกให้ไปตรวจปุ๊บโอ้โห รู้สึกเจ็บคอขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ้าว่าวันนี้จะมีใครมาตรวจกันบ้างแล้วเราไปตรวจกันที่ไหนนะ ตามไปเลยจ้า ถึงแล้วจ้าทุกคนดูสิคะเห็นไหมพยาบาลก็อยู่นี่ นี่นะคะทุกคนพร้อมมาก ไป เดี๋ยวตามพี่หน่องไปดูค่ะว่าเราจะตรวจยังไง มียาสลบไหมก่อนตรวจ น้องเขาถ่ายรูปอยู่ นี่ค่ะนี่เป็นรถตรวจนะคะ ตรวจได้เลยไหมคะ เอาเลยค่ะพร้อม เจ็บไหมมียาสลบเปล่า มาถ่ายรูปก่อนนะคะ ไปดูรายชื่อกันนะคะ นี่คือรายชื่อว้าวมีทีมผู้ชายด้วยนะทุกคน อันนี้ทีมเรา และที่นี่คือออฟฟิศของเรานะคะออฟฟิศของสุพรีม ผู้จัดการทีม มีพี่ๆนักข่าวมาด้วย นี่คือผู้กล้าตายคนแรกนะคะส่วนวิลาคนที่สอง
มีแบบว่าทางหนึ่ง
เอาเริ่มยังเริ่มเลยค่ะมาค่ะ
พี่เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
คนแรกเหนื่อยก็ตายนะ
ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ ลงเรียบร้อย
นี่ค่ะลงแล้ว
ประวัติมาแล้ว
พี่รบกวนตรวจ
แล้ว พิมพ์เองก็แหละมันกับข้อมือ มียาสลบไหมอ่ะ
หมอทำเบาๆนะคะ
นี่เรา
เฮ้ยกลัวจังเลยอ่ะ
ผู้กระต่ายคนแรกนะคะผู้กระต่ายคนแรก
เฮ้ยทำไมจะตื่นเต้นจังเลย
ไม่เจ็บหรอกครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ ปลื้มจิต ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะแหย่เข้าไปในหู ไม่ต้องกลัวนะคะ
น่ากลัว
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ว่า
เจ็บไหม เธอคนแรกเธอร้องดังคนหลังก็กลัวนะ น้ำตา เจ็บไหม น้องคะ
ตายแน่
เหงื่อแตกแล้ว
ตายแน่ค่ะ เธอต้องกรีดเสียงดัง
เธอถ้าฉันเป็นลมก็จับเลย เดี๋ยวนะคะขอยึดก่อนนะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
เจ็บไหมอ่ะ
อย่าไปเชื่อ
เอาละ น้องต้องใจเด็ดมากเลยนะถึงมาทำตำแหน่งนี้ได้อ่ะ ยัง พี่เตี้ย
เก้าอี้ไหมคะ
ทำไมเธอไม่มีอาการอะไรเลยวะ
ทำไมน้ำตาไหลข้างเดียวอ่ะ
เออข้างเข้าข้างนี้ไง
เสร็จแล้วล่ะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ดีกว่าเข็มฉีดยาเยอะ แพนด้า
หนูจะเป็นโควิดหรือเปล่า
ตอนไม่ตรวจไม่เป็นหรอกพอจะตรวจปุ๊บกลัวใช่ไหม
จะเป็นโควิดเลย
โอ้ยรู้สึกขี้มูกไหลตลอดเวลา
วันนี้จะเป็นวันแฟชั่น แมสนะคะ เป็ดไปไอ้เป็ดแกไม่ถึงหรอกแกต้องเก้าอี้ ขอเก้าอี้คนนี้ด้วย
น้องหนูด้วยนะคะ
ขนาดพี่ยังต้องเขย่งอ่ะ วันนี้พี่ฮันนี่สวยมากเลยเพราะว่าพี่ฮันนี่มาทำงานนะคะสวย ก็จะต้องลงชื่อไม่เจ็บเลยทุกคนเวลาว่าง่ายกว่าฉีดยาเยอะ มันจะกระเจี๊ย แต่ไม่คิดว่าจมูกมันจะเข้าได้ขนาดนี้นะคะทุกคน ไปแล้ว ซูเปอร์โมเดลก็มานะคะวันนี้ น้องมดกับน้องโมเมนะคะใครจะตรวจโควิดไม่สนใจค่ะขอเป็นซูเปอร์โมเดลก่อนวันนี้ นี่ อ้าว คันแดงนี่ใคร โสระยาเหรอ วันนี้วิลามาเร็วเพราะวิลาดูนาฬิกาผิด <laughs> เป็นไงบ้างน้องวะ <laughs> พี่หน่องอะร้องคนแรกอะร้องดังมากเลยฉันตกใจมากเลยอะ
บิวเก่งมากค่ะแบบ
ไม่วะ จากพี่ไม่กลัวได้ยินเสียงหน่องปุ๊บ โอ้โห
บิวแบบเพิ่มอรรถรส
คนนี้เป็นไรยังไม่ตื่น ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ จริงปะ
ไม่จริงไม่จริง
จริงไหม
ไม่จริง
ไม่น่ากลัวนะคะที่น่ากลัวคือผลนะคะว่าผลมันจะออกมายังไงนะคะ
เก๋ไปสัมภาษณ์
มาแล้วค่ะ เพียวสู้สู้ นี่มีการเชียร์ให้กำลังใจนะคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวบิวบิว อ้าวเหรอ ดอยเจ็บเหรอดอย โล่งเลย คนตรวจต้องใจแข็งมากอะ แพนด้าเป็นไง โอ้ไม่ร้องนะ เจ็บ ดอยเจ็บไหม เจ็บเหรอ
เจ็บนิดนึง
เจ็บเหรอ
เจ็บ
ของพี่ไม่ค่อยแต่ของพี่อะน้ำตาไหลข้างเดียวนะอันนี้ไหลกี่ข้างคะ
ไหลสองข้าง
<laughs> ใครทำเพียว ความรู้สึกค่ะความรู้สึก สัมภาษณ์ความรู้สึกในการตรวจ โสระยาตรวจยัง
ยังค่ะ
รออยู่รออยู่ส่วนสุทัศตายังออกจากบ้านไม่ได้นะคะน้ำท่วม เป็นไรนะแสบสมองเหรอ
มันจี๊ดคืออย่างเงี้ย
อ๋อแสบสมองนะครับคนนี้แสบสมอง
เห็นไหมมีแต่คนบอกว่าขาวใช่ปะ
นี่นะคะอยากขาวต้องกินอยากขาวต้องกินโซอี้นะคะ
กินคอลลา ใช่ค่ะกินคอลลาเจน
สาบาน เก่งจริงล้างหน้าเก่งจริงล้างหน้า
พี่น้องน้องเอง เฮ้ยตาฉันแล้วเหรอ
ไม่มีละเว้ย
โจอี้ก็ไม่ช่วยอะไรนะคะตอนนี้
ตาแล้ว
สู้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 ไปแล้วจ้า ตรวจแล้ว เป็นไงคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
น้ำตาไหลนิดหน่อยดีค่ะ
ไปโมเมอย่าไปกลัว บ้านน้ำท่วมเหรอมาช้าเนี่ย
ใช่ค่ะมาช้ามัวแต่พายเรืออยู่ค่ะ
ที่ไหนที่ท่วมอ่ะ
สถาพรรังสิตคลองสามค่ะ
จริงเหรอ แล้วตรงบีจีท่วมไหม
บีจีก็ท่วมค่ะแต่ว่าน่าจะระบายแล้ว
ถนนน่ะถนนข้างหน้า
ถนนลดแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อคืนท่วมหมดเลยค่ะ
ทำไมมันถึงท่วมฝนตกหนักเหรอ
น้ำระบายไม่ทันค่ะ
นี่รถยังรอดกลับมานะคะเพราะว่าไปจอดไว้โลตัส <laughs> มาอีกแล้วค่ะ TikTok มาอีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดเข้าวงการนี้แล้วออกยากนะคะ ใคร เข้าแล้วออกยากมากค่ะวงการนี้ นอกจากจะชอบเต้นเองแล้วก็จะต้องให้น้องๆมาเต้นด้วยนะคะร่วมสนุกสนานด้วยกัน อ่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้เดี๋ยวมียกสองค่ะไม่มีเดี๋ยวมียกสองค่ะ ตอนนี้ทุกคนตรวจเสร็จหมดแล้วนะ นี่อะไรนะน้องนี่ใครนะ
โจรใต้นี่หว่า
โดนใต้อะไร
น้องถามว่าตรวจได้ไหม
ไม่ใส่แมสอ่ะไม่ใส่แมส
ถ่ายแล้วไงพี่
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่คือทีมชายของเราเป็นผู้กล้าคนแรกที่มาถึงเลยนะคะ
โอ้มาตั้งนานแล้ว
เยี่ยมมากเลยนักกีฬาตัวอย่างนะ11 โมงมา 10 โมงครึ่งสุดยอดเห็นไหม
อ้าวมาก่อนไง
ทำถูกต้องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประนามคนสุดท้ายกันดีกว่า
อุ้ย
<laughs>
เออพูดไม่ออกอ่ะ
มาแล้วนะคะ นำทีมโดยพี่อุนะคะ
ครับ
นี่ไดมอนด์ฟู้ดนะคะมาตรวจโควิดตอนไม่ตรวจไม่เป็นหรอกพอตรวจปุ๊บอาการมาเลย สวัสดีจ้าโหวันนั้นลงคลิปไปบูมมากเลยอ่ะมีแต่คนถาม มีแต่คนบอกว่าทำไมไม่ถ่ายฝั่งไดมอนด์เลยบอกว่าเขาจะแข่งจะไปถ่ายเขายังไง ต้องถ่ายพี่เตเนี่ยพี่เตไม่กักนี่น้องเติร์กก็มา ไปแล้วจ้าตรวจแล้วจ้า เจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างอื่นเจ็บกว่าอีก นี่ไงน้องดอมหมุนแขนนะมีแต่คนแซวอ่ะน้องดอมอ่ะ เติร์กผู้หญิงเขาต้องขึ้นบันไดนะเติร์กต้องย่อ <laughs> สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเหรอหรือมาพร้อมรถตู้
มอไซค์มาครับ
อ๋อแว้น เป็นไงเต้
น้ำตาไหล
ข้างเดียวใช่ไหม
เออน้ำตานี่
ใช่ใช่มันเข้าไปตรงนี้ไงก็ต้องไปเอาหลังโพรงจมูก ไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียว ทำไมหลังๆหน้าซีดเนี่ย นี่นะคะ สองคนหลังสองคนหลังเจ็บสุดเขาบอก ทำไมหน้าซีดหมดเลยอ่ะหลังๆอ่ะ เติร์กเจ็บไหม
ลุกเลย
น้องบอกมือไม้อ่อนดอมบอกมือไม้อ่อน เอาเสริมเก้าอี้นะคะเสริมเก้าอี้ ครบแล้วคนสุดท้ายของเราอะเสื้อขาวๆที่ยืนด้านหลังอะ คนเสื้อขาวๆยืนด้านหลังอะมาสุดท้ายเลย สุพรีมของเรานะคะนี่คือบริษัทของเราหลายคนถามว่าสุพรีมทำอะไรต้องถามพนักงานค่ะ
เป็นบริษัทไอทีค่ะ
เป็นบริษัทเกี่ยวกับไอทีนะคะ พนักงานจะสวยๆแบบนี้นะคะโอ้ยสวยจริงๆอันนี้ น้องพึ่งสวยมากนี่คือบริษัทของเรานี่คือเจ้าของบริษัทมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะอาหาร ประจำชาตินะคะทุกคนต้องกินนี่มื้อเที่ยงเหรอมื้อเที่ยงเราแต่มื้อเช้าก็กินส้มตำ ใช่ค่ะ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้าน อิ่มจังตังอยู่ครบ ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะกลับบ้านพักผ่อนรอลุ้นผลโควิดผลออกพรุ่งนี้ เสร็จแน่แกเป็นหรือเปล่า
ถ้าเป็นนี่จบเลยนะคะทั้งวงการ
เออ
จบทั้งวงการเลย
ได้เวลากลับบ้านค่ะรอลุ้นในอีเมลนะคะทุกคนผลจะส่งมาในอีเมล พรุ่งนี้นะผลออก
จริงเหรอคะหนูไม่ได้กรอกอีเมล
ใครว่างไปช่วยสุทัศตาใครอยู่แถวรังสิตไปช่วยสุทัศตาวิทน้ำที่บ้านด้วยนะคะ
ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือส่งมาให้หน่อยค่ะ จะรีวิวให้เป็นพิเศษ
นุชบอกว่าใครมีเรือเดี๋ยวจะช่วยรีวิวส่งมาที่บ้านหน่อย พี่น้องบอกว่าที่ไหนนะบ้านอ่างทองมีเรือ ส่งมาให้สุทัศตาหน่อย แล้วแกรถจอดไหน อ๋อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะวันนี้วุ่นวายแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย